เดินหน้าปฏิรูป
ก็อยากจะ ให้มีกิจกรรมแบบนี้บ่อยๆนะคะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยบางทีเขาอยู่แต่ในรั้วโรงเรียนเนาะเขาจะไม่ทราบว่าโลกภายนอกเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง มันมีพิษภัยของยาเสพติดขนาดไหน มีสื่อมีอะไรขนาดไหนที่ที่อยู่ภายนอก ต้องยอมรับว่าเด็กเราเนี่ยเป็นเด็กต่างจังหวัด การที่จะเข้าถึงเทคโนโลยีหรือว่าเรื่องภายนอกเนี่ยก็จะไม่ไม่เท่าเด็กในเมือง บางครั้งเนี่ยการที่มีหน่วยงานภายนอกมาให้ความรู้เนี่ยก็จะส่งเสริมให้เด็กเขาได้รู้เท่าทันกับโลกภายนอกมากขึ้นค่ะ
บ้านวัดโรงเรียนชุมชนเป็นของคู่กันเราต้องต้องประสานแล้วก็ต่อเนื่องอย่างอย่างสม่ำเสมอ ทางกรมทำถูกแล้วนะคะเพราะว่านำ ทั้งเรื่องของพระคุณเจ้านำเรื่องของตำรวจแดนะคะเข้ามาในโรงเรียนแล้วก็มีทหารเข้ามาช่วยในกิจกรรมต่างๆว่าต้องใช้ชีวิตยังไงต้องดูแลคนรอบข้างอย่างไรต้องปฏิบัติตัวปฏิบัติตนต่อคุณครูต่อคุณพ่อคุณแม่พี่น้องนะคะหรือว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่เขาอาศัยอยู่ด้วยอย่างไร
อย่างนี้ค่ะเราก็จะได้ปลูกฝังในตัวเราเองด้วยแล้วก็ปลูกฝังในตัวคนอื่นอย่างนี้ค่ะเราสามารถไปบอกในชุมชนในสังคมที่เราอยู่ได้ค่ะเราไปพัฒนาต่อยอดกันได้ค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการเดินหน้าปฏิรูปค่ะรายการที่นำเสนอข้อมูลและข่าวสารรวมไปถึงกิจกรรมต่างๆของผู้คนในท้องถิ่นค่ะเพื่อให้คนไทยนั้นได้เรียนรู้และเข้าใจกันและกันมากยิ่งขึ้นค่ะคุณผู้ชมคะด้วยที่รัฐบาลได้มีกำหนดยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีด้านความมั่นคงขึ้นกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรในฐานะหน่วยงานความมั่นคงได้มีการขับเคลื่อนงานตอบโจทย์เป้าหมายรัฐบาลโดยมีการเสริมสร้างความมั่นคงของสถาบันหลักและการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขค่ะและมีการพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพคนควบคู่ไปกับการปลูกฝังระเบียบวินัยคุณธรรมจริยธรรม จิตสาธารณะค่านิยมที่พึงประสงค์ เพื่อสร้างความเข้มแข็งของสถาบันทางสังคม ทุนทางวัฒนธรรม และความเข้มแข็งของชุมชนค่ะ โดยในรายการของเราในวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับการขับเคลื่อนงานจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ โดยมุ่งเน้นประสานบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ร่วมกันสร้างให้ประเทศชาติเกิดความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืนค่ะ
ช่วงเรื่องเล่าจากชุมชน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสิงห์บุรี มุ่งเน้นประสานบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ขับเคลื่อนงานด้านความมั่นคงทุกมิติอย่างต่อเนื่อง ทั้งเรื่องการแก้ไขปัญหายาเสพติด แก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าว ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม ตลอดจนเรื่องความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน และมีกระบวนการแก้ไขปัญหาในรั้วโรงเรียน ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญที่ควรได้รับการใส่ใจและดูแลช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง เนื่องจากจะส่งผลกระทบต่อตัวเด็ก ครอบครัว สังคม และประเทศชาติ เมื่อเด็กมีปัญหาทั้งในการเรียน การรับรู้ข่าวอันเป็นเท็จ ก็จะมีแนวโน้มเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่เต็มประสิทธิภาพ และอาจจะเป็นภาระต่อผู้อื่นต่อไปครับ
ก็จะเป็นห่วงความเชื่อเนาะเป็นเป็นค่านิยมของนักเรียนมากกว่า เพราะว่าเด็กๆเนี่ยก็จะได้รับค่านิยมต่างๆมามาจากหน่วยงานภายนอก จากในโซเชียลในสื่อประมาณนี้ค่ะ ทีนี้ถ้าเราปลูกฝัง เจตคติค่านิยมที่ดีให้กับนักเรียนเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นเกราะป้องกันไม่ว่าเขาจะเจออะไรเนี่ยเขาจะคิดได้แล้วเขาก็จะตัดสินใจเลือกในทางที่ที่ถูกต้องค่ะ
กังวลใช่ไหมคะ คือเรื่องสำคัญเลยก็คือเรื่องของการประพฤติความประพฤติ เพราะว่าเด็กเล็กเนี่ยเขาจะมองพี่ๆเป็นตัวอย่าง ถ้าเกิดว่าพี่ๆปฏิบัติตัวไม่ดีหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็จะมองเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีไป
จากความกังวลที่เกิดขึ้นทำให้โรงเรียนหลายแห่งได้นำสถาบันหลักในสังคม บ้าน วัด โรงเรียน ที่มีอิทธิพลต่อแนวคิด ความเชื่อ ค่านิยม มาเป็นกระบวนการในการเสริมพลังพัฒนาเยาวชน สร้างภูมิคุ้มกันแก่เยาวชนให้เกิดทักษะชีวิตในสังคม ซึ่งนำไปสู่การประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมอย่างถูกต้อง ทั้งกาย วาจา ใจ ให้อยู่ในวัฒนธรรมอันดีงาม ไม่เบียดเบียนต่อตนเองและบุคคลอื่น สร้างประโยชน์ให้กับชุมชนสังคมในวงกว้าง เป็นต้นแบบของนักเรียนต่อไปนั่นเองครับ
คุณผู้ชมคะ พลังบวร บ้าน วัด โรงเรียน ราชการ และนโยบายประชารัฐ จะเป็นนกลไกที่สำคัญค่ะ ที่จะส่งเสริมให้กับประชาชน ตั้งแต่ระดับบุคคล ระดับชุมชน ระดับสังคม ร่วมกันเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โดยยึดมั่นในหลักธรรมคำสั่งสอนที่เคารพนับถือ มีการน้อมนำศาสตร์พระราชาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างเหมาะสม สืบสานประเพณีวิถีวัฒนธรรมที่ดีงาม ภูมิปัญญาของท้องถิ่น และพัฒนาต่อยอดทุนทางวัฒนธรรม เพื่อสร้างคุณค่าทางสังคม และมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจให้กับประชาชนได้มีอาชีพ เสริมสร้างรายได้แก่ชุมชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป
คุณผู้ชมคะกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร มุ่งมั่นค่ะที่จะขับเคลื่อนชุมชนคุณธรรม ร่วมสร้างสังคมคุณธรรมที่ยั่งยืน โดยมีการบูรณาการร่วมกับหลายหน่วยงานในการสนับสนุนองค์ความรู้ต่างๆค่ะ ผ่านการประสานงานและให้ความสำคัญในการสร้างการมีส่วนร่วมจากภาคประชาชนนะคะ โดยในวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการดำเนินงานของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสิงห์บุรีกันค่ะ ในการร่วมกันปลุกจิตสำนึกภายใต้โครงการบวรร่วมใจสร้างชุมชนคุณธรรม เพื่อให้เยาวชนเกิดความตระหนักรู้ถึงความสำคัญการดำรงชีวิต และสร้างความภาคภูมิใจเกี่ยวกับสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ค่ะ ซึ่งรายละเอียดและความน่าสนใจของกิจกรรมจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น เราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วงกรมนที่พึ่งของประชาชน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสิงห์บุรีจัดโครงการบวรร่วมใจสร้างชุมชนคุณธรรมเพื่อให้เยาวชนนั้นเกิดความตระหนักรู้ถึงความสำคัญในการดำรงชีวิตและความภาคภูมิใจเกี่ยวกับสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์โดยมีโรงเรียนสิงหพาหุประสานมิตรอุปถัมภ์เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาแบบสหศึกษาสังกัดกรมสามัญศึกษาและโรงเรียนชุมชนวัดพระนอนจักรีมิตรภาพที่หนึ่งร้อยสามสิบสามได้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนหนึ่งร้อยคน ซึ่งทั้งสองโรงเรียนนี้ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีและมีนักเรียนในพื้นที่ที่มีศักยภาพในการเสริมสร้างพลังบวรให้ยั่งยืนโดยโรงเรียนได้จัดกิจกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่องให้นักเรียนนั้นได้ตระหนักรู้ถึงคุณค่าของชีวิตและรู้ทันสถานการณ์ในสังคมต่อไปครับ
ตามหลักของโครงการนี้จริงๆแล้วนะครับ นะครับก็คือเพื่อน้อมนำศาสตร์ของพระราชานะครับคือหลักการทรงงานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และ เกษตรทฤษฎีใหม่เพื่อขยายผลไปสู่ประชาชนในพื้นที่เป้าหมายของเรานะครับและเพื่อปลูกฝังความรักความเข้าใจความภูมิใจต่อสถาบันหลักและการมีส่วนร่วมของชุมชนครูนักเรียนตลอดจนผู้ปกครองให้มีส่วนร่วมในกิจกรรมนะครับ รวมทั้งการร่วมกันสร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นในโรงเรียนและชุมชนครับ
ที่หนูเตรียมมานะคะก็คือบวร บ้านวัดโรงเรียนค่ะ เป็นจุดเปลี่ยนของประเทศค่ะ ถ้าเราทุกคนช่วยกันใส่ใจ ช่วยกันพัฒนาสังคมก็จะดีมากขึ้นค่ะ แล้วก็เป็น กลไกพัฒนาคนค่ะ แล้วก็สังคมให้ยั่งยืนค่ะ ค่ะ อย่างโรงเรียนของเรานะคะ เป็นโรงเรียนวัดอยู่แล้วค่ะ อย่างวัดเนี่ยค่ะจะได้เข้ามาด้วย มาเข้ามา สนับสนุนค่ะ อย่างเช่นส่งพระอาจารย์ค่ะ มา ให้ความรู้เกี่ยวกับพุทธศาสนาค่ะ วันพุธของเราค่ะ มีทุกวันค่ะ มาฝึกความอดทนค่ะ เรียนรู้เกี่ยวกับศาสนา การนั่งสมาธิ การสวดมนต์สรพัญญะค่ะ และการติวนักธรรมให้เด็กๆค่ะ
ทำอะไรต่อทีเนี้ย เมื่อเพื่อนประมาท นะก็ช่วยรักษาป้องกัน
คุณผู้ชมครับในยุคปัจจุบันเยาวชนไทยของเรานั้นถูกปลูกฝังให้มีค่านิยมทางด้านวัตถุมากขึ้นครับ
บางที เห็นเพื่อนไปทำในสิ่งที่ไม่ดีก็คอยตักเตือนเพื่อน ต้องเตือนกันนะไม่ใช่ปล่อยใจ
ทำให้ด้านคุณธรรมจริยธรรม
กลัวเพื่อนว่า
การเกื้อกูลกัน
กลัวเพื่อนจะน้อยใจกลัวเพื่อนจะไม่รัก
ค่อยๆจางหายไป สามารถถูกชักจูงเข้าสู่เรื่องอบายมุขได้โดยง่าย
ถึงเวลา
ขาดหลักธรรมที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจ สามารถกระทำผิดทางศีลธรรมได้ง่าย เพื่อแลกมาซึ่งวัตถุที่ต้องการ เช่นความมั่นคงที่เป็นประโยชน์ส่วนตน ดังนั้นการนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา
โอ้ทำกิจวัตรประจำวัน
ซึ่งเป็นหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
สามีภรรยาไว้ทิศประจำเพราะ
มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน
นะ
จึงเป็นเสาหลักของจิตใจ เป็นหลักยึดเหนี่ยวจิตใจในการดำเนินชีวิตประจำวัน
นะครับอาทิตย์แต่ว่า คอย นะ
ก่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ตนเอง ครอบครัว สังคม ตลอดจนประเทศชาติได้นั่นเองครับ
ก็จะ รายรอบไปด้วยความดีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะได้จัดทิศหกไว้ นะอยู่ในคิหิปฏิบัตินะถ้าเราเรียนธรรมศึกษาก็จะทราบกันดีคนที่อยู่รอบตัวเรา นะเขาจัดให้เป็นบุคคลหกประเภท ทิศแรก นะคือปุรัตถิมทิศ นะทิศเบื้องหน้า ก็คือทิศตะวันออก นะได้แก่มารดาบิดา นะทิศเบื้องขวาครูอาจารย์ นะทิศเบื้องหลังสามีภรรยา ทิศเบื้องซ้ายมิตรสหาย นะทิศเบื้องบนพระสงฆ์สมณพราหมณ์ และทิศเบื้องล่าง ลูกจ้างกับนายจ้าง โรงเรียนและวัดโดยส่วนมาก เป็นหน่วยที่เล็กที่สุดนะแต่ทรงอานุภาพที่สุดถ้าทุกคนนะเอาหลักทิศหกไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้ว สังคมนะสังคมครอบครัวก็จะมีความสุขในโรงเรียนก็จะมีความสุข นะเพื่อน นะก็จะรายรอบไปด้วยคนดี นะเพราะทิศหกเนี่ยให้ประพฤติต่อกันด้วยความดีเห็นความดีกันก็ประพฤติต่อกัน มีความรักความเคารพความสามัคคีกัน
โรงเรียนสิงหพาหุประสานมิตรอุปถัมภ์เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หกค่ะ ก็มีนักเรียนจำนวน สามร้อยหกสิบ คนค่ะ ด้วยโรงเรียนเราเนี่ยเป็นโรงเรียนวิถีพุทธนะคะ ก็จะสอนเกี่ยวกับธรรมศึกษาเขาจะเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็โรงเรียนเราจะมีโครงการต่างๆเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาบ่อยมากนะคะ ก็ในกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เราจะไปร่วมกิจกรรมกับทางวัดพระนอนจักรีวรวิหารทุกครั้งค่ะ ในสมัยนี้เนาะเด็กก็จะขาดความ ใกล้ชิดกับทางครอบครัวซะเป็นส่วนใหญ่ ขาดความใกล้ชิดกับทางวัดซะเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าด้วยเศรษฐกิจ อย่างเช้ามาเนี่ยผู้ปกครองก็ไม่ได้มีเวลาดูแลบุตรหลานเนาะ เห็นที่มาโรงเรียนก็จะมาด้วยรถรับส่ง การที่ให้พระอาจารย์มาให้ความรู้เนี่ย เด็กๆจะได้ตระหนักถึง ความสำคัญ ความเกี่ยวข้อง กับกับนักเรียนนะคะ เพราะว่าเด็กๆจะลืมไปว่าจริงๆแล้ว พ่อแม่เราเนี่ยมีพระคุณมาก แต่เด็กก็จะมองเพียงแต่ว่าเป็นผู้ที่ให้กำเนิด ให้เงินสนับสนุนเฉยๆ ไม่ได้ไม่ได้มองถึงความผูกพัน ความห่วงใย แล้วก็การเอื้ออาทรนะคะ เด็กก็จะขาดตรงนี้ไป วันนี้พระอาจารย์มาให้ข้อคิดเนี่ย เด็กก็จะสร้างจิตสำนึก สร้างเจตคติที่ดีขึ้น
โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ซึ่งมีนักเรียนไม่มากนะคะ อยู่ที่ตอนนี้มีอยู่ หกสิบเก้า คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนเราเนี่ยเป็นโรงเรียน เรียกว่าสถานศึกษาระดับเพชร สถานศึกษาสีขาว การ ดำเนินชีวิตที่ โดยการฝึกฝนของคุณครู แล้วก็ มีเป็นแบบแนววิถีพุทธด้วยนะคะ ในการใช้ชีวิตจะ เน้นการปฏิบัติ ปฏิบัติตัวปฏิบัติตน ดำเนินตามรอยพุทธศาสนา มีการ นั่งสมาธิตอนเช้าทุกเช้านะคะ หลังจากทำกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาตินะคะ ก็จะมานั่งสมาธิที่ลานธรรมหน้าพระนอน ค่ะ ทุกเช้าเลย แล้วก็สวดมนต์ อาราธนาศีลทุกเช้า แล้วก็ตอนวันศุกร์ วันศุกร์ก็จะนิมนต์พระ นะคะ มาเทศน์ให้ในช่วงเช้าก่อนเข้าเรียน ทุกๆวันศุกร์ค่ะทำเป็นประจำมาร่วมกับทางโรงเรียนสิงหพาหุในการรับฟังซึ่งเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าเด็กๆเนี่ยแนวปฏิบัติตัวปฏิบัติตนเนี่ยถ้าเกิดเรามีการเน้นย้ำบ่อยๆ
ได้ปรนนิบัติครูบาอาจารย์
นะคะเขาก็จะค่อยๆซึมซับไปเรื่อยๆ
เป็นเสน่ห์
นะคะผ่านกระบวนการซึมซับเพราะว่ามันต้อง
แล้วก็ที่สำคัญคือเรียน
ตอกย้ำซ้ำทวนนะคะเด็กๆก็จะได้ตรงนี้นะคะถ้าเกิดว่าไม่มีกิจกรรมใดๆให้เขาเลยการที่จะให้เขาคิดเองคงเป็นไปได้ยากนะคะถ้ามีกิจกรรมเหล่านี้เข้ามาเนี่ยมันก็จะได้เสริมเสริมให้เขามีทักษะชีวิต
คุณผู้ชมครับสำหรับการบรรยายธรรมในวันนี้ได้สอนให้นักเรียนรู้จักหน้าที่ของตนเองไปพร้อมๆกับความกตัญญูต่อบิดามารดา
จึงจัด
ซึ่งเป็นการทำดีและการแสดงความกตัญญูถือเป็นหน้าที่ทางศีลธรรม
บิดามารดาไว้ทิศเหนือ เพราะเราตื่นขึ้นมาเราก็เจอแล้วพ่อกับแม่
ซึ่งมีรากฐานที่มาอยู่ในความจำเป็นของการขอบคุณต่อผู้มีพระคุณ
บิดามารดาก็คือพ่อกับแม่เรา บิดามารดาย้ำ
และเป็นสัญลักษณ์และเครื่องบ่งชี้ถึงความสมบูรณ์
มาเน้นย้ำ ว่า
และความมีสภาพเป็นปกติของสัญชาตญาณทางธรรมชาติของมนุษย์
เราควรจะปฏิบัติต่อท่านอย่างไรเพราะฉะนั้นขอตัวแทน
และผู้ใดก็ตามที่ทำดีและแสดงออกซึ่งความกตัญญูต่อบิดามารดาของตนเอง เขาคือผู้ที่ได้พิทักษ์รักษาสัญชาตญาณธรรมชาติอันบริสุทธิ์ของตนเองเอาไว้นั่นเองครับ ทั้งนี้ยังได้รับฟังบรรยายพิเศษจากครูแดร้อยตำรวจโทไมตรีละม่อมอาภรณ์รองสารวัตรสายงานปฏิบัติการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรพรหมบุรีอีกด้วยครับ ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันจากยาเสพติดให้แก่ตนเองและชุมชนสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดให้นักเรียนรับรู้ถึงโทษและภัยของยาเสพติดการดื่มสุราบุหรี่และการพนันที่อาจส่งผลกระทบต่อนักเรียนโดยตรงครับ
อันดับแรกก็คือบุหรี่ นะครับทำให้นักเรียนเนี่ยรู้สึกว่าหายใจขัดแล้วก็เวียนศีรษะ แต่ทุกคนเนี่ย สามารถ สามารถอะไร ใช้อะไรใช้คุณธรรมสี่ประการซึ่งในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยท่านให้ไว้ อดทนอดกลั้นอดออม นะยับยั้งใจตนเองเนี่ยนักเรียนก็จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติดกระท่อมมันจะไปอุดตันในลำไส้ กัญชา กัญชาหรือว่าไปทดลองหรือว่าไป ยุ่งเกี่ยวเนี่ยจะทำให้ความดันโลหิตของเราสูงมีสารพิษมากกว่า เจ็ดพัน ชนิดจะทำให้ไปสะสมในปอดของนักเรียนเวลานักเรียนหายใจก็ จะตายก็ไม่ตาย ตำรวจนะ มันจะต้องจับใจ ใช่ไหม
ทุกโรงเรียนนะคะก็จะรับนโยบายเนาะแล้วก็ไม่ไม่ว่าจะเป็นทางทางศาสนาทางตำรวจทาง อนามัย คือหลายๆอย่างก็จะต้องมาลงที่โรงเรียน เพราะว่าโรงเรียนเนี่ยจะเป็นจุดศูนย์รวมของเยาวชน การที่จะปลูกฝังเด็กๆเนี่ยมันต้องเริ่มที่โรงเรียน มีหลายส่วนนะคะที่โรงเรียนดำเนินการอยู่ เป็นโครงการที่จะสอดคล้องแล้วก็คล้ายๆกันกับที่ทางโรงเรียนได้ได้ได้ร่วมกิจกรรมวันนี้นะคะ จริงๆเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากนะคะสำหรับยาเสพติดเนี่ย จริงๆคุณครูแดเนี่ยตำรวจที่มาก็จะเป็นครูแด ครูแดก็จะเข้ามาในโรงเรียนเป็นเป็นประจำนะคะ เพิ่งเพิ่งจะให้ความรู้เป็นสัปดาห์นะคะ ก็จะมาสัปดาห์หนึ่ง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 คาบ ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการ ป้องกันตนเอง การรู้จักเท่าทันกับยาเสพติด เพราะว่าเดี๋ยวนี้ยาเสพติดมาในหลากหลายรูปแบบ บางทีเราไม่ไม่คิดว่าการน้ำดื่มบางชนิดก็ผสมยาเสพติดมาเนี่ยค่ะ แล้วก็ ครูแดก็จะมาผสานให้ แล้วก็จะมาบอก ตัวยาต่างๆที่บางบางครั้งเนี่ยเราเราแทบจะไม่รู้จักก็มีนะคะ ก็เป็นการประสานการทำงานระหว่างโรงเรียนกับกับทางตำรวจที่จะช่วยกันป้องกัน แล้วก็ให้ความรู้กับนักเรียนเพื่อให้เท่าทันกับกับพิษภัยของยาเสพติดค่ะ
ตรงนี้นะคะเราจะทำเป็นประจำแล้วก็เสริมให้เขามีทักษะชีวิตนะคะในเรื่องของต้านต่อต้านการ เสพเสพติดหรือว่า ในชุมชนอะไรเงี้ยค่ะเกิดมีกรณีที่มีการเสพยาหรืออะไรเงี้ยเขาจะได้รู้ทักษะที่จะป้องกันตัวเขาเองแล้วก็การใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ดำเนินชีวิตในปกติทั้งในโรงเรียนและที่บ้านนะคะเขาก็จะได้ตรงนี้ไปด้วยว่าต้องใช้ชีวิตยังไงต้องดูแลคนรอบข้างอย่างไรต้องปฏิบัติตัวปฏิบัติตนต่อคุณครูต่อคุณพ่อคุณแม่พี่น้องนะคะหรือว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่เขาอาศัยอยู่ด้วยอย่างไร
นอกจากเรื่องของยาเสพติดที่จำเป็นจะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษสำหรับนักเรียนแล้ว ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรได้ร่วมกับทางโรงเรียนสอดแทรกหลักการดำเนินชีวิตที่มีคุณค่าให้แก่น้องๆนักเรียนอีกด้วยครับ โดยการน้อมนำคำสอนของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสืบสานต่อยอดในหลวงรัชกาลที่สิบ ที่ทรงมีพระบรมราโชวาทและพระราชดำรัสกับปวงชนชาวไทยให้ทุกคนได้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดีของสังคมและเป็นตัวอย่างที่ดี ซึ่งหากเราใส่ใจและสนใจนำพระราชดำรัสมาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ทั้งด้านความคิด ด้านการเรียน ครอบครัว และการใช้ชีวิตแล้ว ตลอดจนการถ่ายทอดพระราชกรณียกิจให้กับน้องๆนักเรียนได้รับรู้ เชื่อแน่ว่าหากนำมาประยุกต์ใช้กับการดำเนินชีวิต ทำให้ชีวิตของเรานั้นดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ เพราะพระราชดำรัสของพระองค์ที่มอบให้แก่พวกเราชาวไทยในหลากหลายเรื่องนั้น ล้วนแล้วแต่มีคติสอนใจที่อยากให้ทุกคนนำมาประพฤติปฏิบัติเพื่อความสุข ความสำเร็จ และความเจริญของเรา ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นคำสอนของพ่อที่ยิ่งใหญ่และมีคุณค่าครับ
ภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติ ต้องอนุรักษ์ไว้ครับ กับผมและน้องๆ ขอนำเสนอเพลงแรปมนต์รักภาษาไทยกันครับ
ก็เวลาเราจะเรียนอะไร เราต้องเขียนได้อ่านได้ก่อนสิ
เวลาเขียนต้องเขียนสวยๆจงจำไว้ด้วยเป็นเสน่ห์อย่างดี
คุณครูชมเราทุกทีโยคุณครูชมเราทุกทีก็แล้วอย่างนี้จะไม่รักได้ยังไง
ดุจบิดามารดร
มาท่องบทกลอนและมาแสดงแรปโยครับ รักชาติยอมสละแม้ชีวี รักเกียรติจงเจตพลีชีพได้ รักราชมุ่งภักดีรองบาท รักศาสตร์รางศึกไส้ เพื่อเกื้อพระศาสนา อันสยามเป็นบ้านเกิดเมืองนอน ดุจบิดามารดรเปรียบได้ ยามสุขสโมสรทุกเมื่อ ยามศึกทุกอย่างร้ายปราชเว้นรือควร ไม่บ่อยครับ แค่เป็นบางครั้งครับ ชอบครับ มาครับ
อย่างตัวหนูเองนะคะ ก่อนที่จะได้เข้าโรงเรียนหนูได้รับการอบรมจากที่บ้านค่ะ เพื่อเป็นพื้นฐานในการปฏิบัติตนในชีวิต และพอได้เข้าโรงเรียนก็ได้รับความรู้ เรื่องศาสตร์สากล งานอาชีพ การฝึกปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของโรงเรียนค่ะ และยังมีวัดเข้ามามีส่วนร่วม ในการให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับพุทธศาสนา การฝึกความอดทน การนั่งสมาธิ พระเนี่ยค่ะให้มามาให้ความรู้เกี่ยวกับนักเรียนทุกคนค่ะ เพื่อให้นักเรียนทุกคนเข้าใจในศาสนามากขึ้นค่ะ เพราะเราเป็นคนพุทธอยู่แล้วค่ะ และเราก็สามารถนำมาปฏิบัติตนหรือไปปฏิบัติต่อคนรอบข้างได้ค่ะ เกี่ยวกับสารเสพติดค่ะ โทษของสารเสพติดมีอะไรบ้าง การไม่ไปยุ่งกับมันค่ะ
มันมีสารพิษมากกว่า เจ็ดพัน ชนิด
เพราะว่าโทษของยาเสพติดนั้นอันตรายมากค่ะ
นะครับทำให้นักเรียนเนี่ย
ดีมากเลยค่ะ เพราะว่านักเรียนจะได้รู้ว่า ศาสนาสำคัญอย่างไรค่ะ แล้วก็สารเสพติดเนี่ยค่ะ อันตรายกับเรามากแค่ไหน อันตรายกับคนรอบข้างมากแค่ไหนค่ะ อยากให้ อาจารย์แดนนะคะเข้ามาสอนค่ะให้นักเรียนทุกคนได้รับรู้ค่ะว่า สารเสพติดทุกๆสารมีอันตรายอย่างมากเลยค่ะแล้วเราก็จะได้รับโทษของมันด้วยไม่ใช่แค่คนรอบข้างอย่างนี้ค่ะเราก็จะได้ปลูกฝังในตัวเราเองด้วยแล้วก็ปลูกฝังในตัวคนอื่นอย่างนี้ค่ะเราสามารถไปบอกในชุมชนในสังคมที่เราอยู่ได้ค่ะเราไปพัฒนาต่อยอดกันได้ค่ะ
ในหัวใจของพ่อกับแม่เนี่ยอยากให้ลูกเป็นคนดีทุกคน
ก็อยากจะ ให้มีกิจกรรมแบบนี้บ่อยๆนะคะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยบางทีเขาอยู่แต่ในรั้วโรงเรียนเนาะเขาจะไม่ทราบว่าโลกภายนอกเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง มันมีพิษภัยของยาเสพติดขนาดไหน มีสื่อมีอะไรขนาดไหนที่ที่อยู่ภายนอก บางเด็กต้องยอมรับว่าเด็กเราเนี่ยเป็นเด็กต่างจังหวัด การที่จะเข้าถึงเทคโนโลยีหรือว่าเรื่องภายนอกเนี่ยก็จะไม่ไม่เท่าเด็กในเมือง บางครั้งเนี่ยการที่มีหน่วยงานภายนอกมาให้ความรู้เนี่ยก็จะส่งเสริมให้เด็กเขาได้รู้เท่าทันกับโลกภายนอกมากขึ้นค่ะ
บ้านวัดโรงเรียนชุมชนเป็นของคู่กันเราต้องต้องประสานแล้วก็ต่อเนื่องอย่างอย่างสม่ำเสมอ ทางกรมทำถูกแล้วนะคะเพราะว่านำ ทั้งเรื่องของพระคุณเจ้านำเรื่องของตำรวจแดนะคะเข้ามาในโรงเรียนแล้วก็มีทหารเข้ามาช่วยในกิจกรรมต่างๆซึ่งน้องๆก็จะดูพี่พี่ปฏิบัติอย่างไรน้องๆก็จะดูแบบและก็ตามอย่าง ที่ดีค่ะในในทุกเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องชู้สาวเรื่อง ยาเสพติดเรื่องความรุนแรงในโรงเรียนในครอบครัวหรืออะไรต่างๆเขาก็จะได้แบบอย่างที่ดีกลับไปค่ะ
สอนธรรมะค่ะ สอนเกี่ยวกับครอบครัวด้วยค่ะ เรื่องยาเสพติด มี แอลกอฮอล์ ยาบ้า กัญชาค่ะ แล้วก็น้ำกระท่อม ได้ตุ๊กตาค่ะ กับกระเป๋า
จากความรู้สึกของน้องๆนักเรียนทำให้เรามองเห็นว่าหากเราใส่องค์ความรู้ที่ถูกต้องทำให้น้องๆเกิดความสนใจและสนุกไปกับกิจกรรมได้อย่างแน่นอนครับ ทั้งยังทำให้น้องๆได้มีความรู้ที่สามารถนำไปต่อยอดขยายผลให้กับเพื่อนๆต่อไปได้อีกด้วย ซึ่งโครงการบวรร่วมใจสร้างชุมชนคุณธรรมที่ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสิงห์บุรีจัดขึ้นนั้นถือเป็นหนึ่งโครงการที่ช่วยให้เกิดการบูรณาการของวัดโรงเรียนชุมชนและหน่วยงานราชการได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ
คุณผู้ชมคะสำหรับโครงการบวรร่วมใจสร้างชุมชนคุณธรรมที่ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสิงห์บุรีจัดขึ้นนั้น ก็เพื่อให้นักเรียนและเยาวชนได้มีความเข้าใจค่ะในบทบาทหน้าที่ตามหลักศาสนาและเข้าใจในปัญหาสังคมที่เกิดขึ้นเพื่อให้ตนเองสามารถดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้องมีการเคารพมีความรู้และสามารถเติบโตเป็นพลเมืองดีของประเทศชาติซึ่งเยาวชนเหล่านี้นี่แหละค่ะก็จะเป็นกำลังสำคัญในการสร้างแนวทางการพัฒนาเยาวชนรุ่นใหม่ในการปกป้องสถาบันต่อไปค่ะและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆที่รายการเดินหน้าปฏิรูปได้นำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้โดยดูช่อง ห้า กดเลข ห้า สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป